เป็นการแข่งขันในรุ่น Expert Runabout Super Stock ครับ คุณสุภาพ พูลโสภาแข่งต่อเนื่องนะครับ ฝากทีมแข่งด้วยนะครับ
จริงๆครับสนามนี้ครับสำหรับสุภาพ พูลโสภาครับไม่รู้ว่าแกไปซุ่มฟิตซ้อมไปซุ่มฝีมือไปจากที่ไหนมาครับ
คำตอบคือ Endurance แชมป์ระดับโลก ทำได้ทุกอย่าง
คือแรงมันเหลือ
เป็นแชมป์ระดับโลก Endurance ทำได้ทุกอย่างครับ
ไหนบอกว่ารุ่นเว้นรุ่นแม่งให้ขี่ติดกันเลยโอ้โหกูไม่ได้ กูรีดพลังไปหมดตั้งแต่รุ่นแรก
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่เกมการแข่งขัน Jet Ski Pro Tour 2022 สนามที่ 4 จังหวัดอุดรธานีครับ อ่างเก็บน้ำหนองตะไก้ครับ นี่คือสนามสุดท้ายของเกมการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย สะสมคะแนนครับ แชมป์สนามนี้จะนำคะแนนไปรวมและคว้าแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนทีมชาติไทยกันล่ะครับ และนี่คือซุปตาขวัญใจพระเอกของผมเลยครับที่ 96 ครับ คุณสุภาพ พูลโสภาคุ้มพลอเรซซิ่งนนทบุรีเจสกีทีมครับคะแนนสะสมในสนามจังหวัดอุดรธานีที่ 1 2 โมโต้รวด
120 คะแนนเต็มครับ สุภาพ พูลโสภาครับ
เอาเลยครับ
96 ลำนี้แล้วครับ สุภาพ พูลโสภาครับ เต็งหนึ่งและ ผู้ที่จะ คว้าแชมป์ประเทศไทยในบั้นปลายในรุ่นนี้แหละครับ เดี๋ยวติดตามเชียร์เอาครับโมโต้สุดท้ายจริงครับ
ปีนี้ครับคุณสุภาพภูลโสภานั้นติดทีมชาติไทยนะครับในชุดการแข่งขัน World Series ด้วยครับทั้งในฐานะของแชมป์นะครับในระดับเกมการแข่งขัน Pro Endurance นะครับแล้วก็แชมป์ในรุ่นเรือนั่ง Super Stock ด้วยครับ ออกสตาร์ทแล้วครับ EXPERT RUNABOUT 1100 Super Stock ครับ
ลูนอกไม่ใช่ใครที่ไหนครับซุปเปอร์ฮีโร่ครับสุภาพ
option
พูลโสภาครับ จากคุ้มพระลอเรซซิ่ง
นนทบุรีเจสกีทีมแหละครับและทะยานความเร็วสะสมวงนอกขึ้นนำอันดับที่
นนทบุรีเจสกีทีมครับ
1 เลยครับคุณสุภาพ พูลโสภาจะเก็บ Perfect Game สนามอุดรธานีคว้าแชมป์ประเทศไทยและเก็บ Perfect Game ที่อุดรธานีเลยหรือเปล่าครับ
ตารางคะแนนรวมครับ2 moto ที่แล้วสุภาพ พูลโสภาคว้าอันดับที่1ครับ120คะแนนเต็มและถ้าเก็บที่1ใน moto นี้จะเป็นชัยชนะแบบ Perfect Game ครับคว้าแชมป์สนามนี้อย่างยิ่งใหญ่ครับ
คุณสุภาพ พูลโสภาเลือก option ทางด้านลายในแหละครับคุณวิทย์บุญประสิทธิชัยไป option ทางด้านลายนอกครับ ทั้งคู่กำลังลุ้นที่จะเข้าเส้นชัยครับ ถ้าคุณสุภาพเข้าที่1
Perfect Game รออยู่ครับ
Perfect Game ที่อุดรธานีครับและคว้าแชมป์สนามอุดรธานีครับคุณสุภาพ พูลโสภาครับ
และส่งผลให้เขาคว้าแชมป์ประเทศไทยครับในรุ่นนี้ครับสุภาพ พูลโสภา
แชมป์ EXPERT RUNABOUT 1100 SUPER STOCK ครับแชมป์สนามอุดรธานีและแชมป์ประเทศไทยครับ รุ่นเมื่อสักครู่นี้ขับขี่ยืนเดี่ยว 1 เข้าเส้นชัยคว้าแชมป์อุดรธานีและแชมป์ประเทศไทยครับรุ่นนี้ลงแข่งต่อเนื่องในเรือแข่ง 96 คุณสุภาพ พูลโสภาครับสำหรับ2 moto ที่ผ่านมาในรุ่นนี้ลุ้นที่จะคว้าแชมป์สนามอุดรธานีถ้าทำได้จะเป็น double แชมป์
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
สุภาพ พูลโสภายังนำครับ ตามมาด้วย 789 แล้วครับ
เป็น T141 แล้วครับเพียรรัตน์ศรีคงรักครับ
141 ครับเพียรรัตน์ครับ
ไล่ขึ้นมาจากอันดับที่ 4 จากช่วงแรกของการออกสตาร์ทครับ ซึ่งกองเชียร์แน่นอัฒจันทร์มากเป็น triple แชมป์
แล้วครับ ใช่ครับเพราะ2 รุ่นที่แล้วเป็นแชมป์ไปแล้วครับ
โอ้โห
ความเร็วสะสมเป็นยังไงสุภาพพูลโสภาครับคว้าแชมป์สนาม
และเข้าเส้นชัยครับ
โดยที่เพียรรัตน์ศรีคงรักเข้ามาเป็นอันดับที่ 2แล้วครับโอ้โห
และแชมเปี้ยนครับ Expert Runabout Super Stock ครับ คุ้มพลอเรซซิ่งนนทบุรีเจสกีทีมครับ คุณสุภาพ พูลโสภา และ1 2 3ครับชูถ้วย เย้ และแชมเปี้ยน Expert Runabout 1100 Super Stock สนามอุดรธานีครับ คุ้มพลอเรซซิ่งนนทบุรีเจสกีทีมครับ แชมป์รุ่นที่ 2 คุณสุภาพ พูลโสภาครับ และ1 2 3ชูถ้วย เย้
แชมป์แรกครับของปีนี้คุณมาลองครับสุภาพ พูลโสภาครับโอ้มีบูมครับ นี่ครับดูความเรียกว่าความเป็นปึกแผ่นครับของทีมนี้ครับ
ความพร้อมเพรียง
พร้อมเพรียงเป็นปึกแผ่นครับ ได้ใจกองเชียร์แล้วครับ
ขอบคุณทางสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณนักกีฬาทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณทีมงานคุ้มพลอเจ็ตสกีทีมที่เหนื่อยมาด้วยกันตลอดปีนะครับ ขอบคุณมากครับ
รางวัลนี้ครับให้กับทีมงานครับ โอ
และชูถ้วยอีกครั้งครับแชมป์ประเทศไทยครับ
้
Expert Runabout 1100 Super Stock ครับ คุณสุภาพ พูลโสภา
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอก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 เอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอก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 เอเอ just like that.
3, 2, how you like that? Da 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 da. Boom, boom, boom. How you like that? Da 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 da. Look at you now, look at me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 .